พี่น้องครับเบิ่งครับอันนั้นปลาลูกคอกกันบ่น่ะนั่นนะครับเบิ่งปลาลูกคอกกลุ่มเลยเดี๋ยวผมสิซูมให้เบิ่งนะครับใกล้ครับ โอ้เต็มเลยวะ เต็มเลยครับเบิ่งพุ่น ปลาลูกคอกครับ แม่ต้องอยู่แถวนี้แท้ๆเลย แวบ เป็นหมู่เป็นหมู่เลย โอ้หลายคัก เห็นบ่ครับปลาลูกคอกครับเห็นบ่ครับ อืม หลายคัก อ๋อมาพี่แล้วพี่แล้ว